มาโอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ ที่ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง top ของตารางในการขุดครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ขุดแล้วคุ้มค่านะครับ วันนี้ผมจะมีการ์ดจออยู่หนึ่งใบครับ ก็คือการ์ดจอ 3070 Ti ผมจะแนะนำให้ขุดเหรียญที่ชื่อว่า NEOXA ครับ ที่มีตัวย่อว่า NEOX นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับที่ตารางของ What to Mine ครับว่าวันนี้ทาง NEOXA ครับเขาจะมีราคาแล้วแรงขุดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวดูนะครับ โอเค ผมใส่ตัว 3070 Ti 1 ใบนะครับ Calculate ขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ ก็ถ้ามี 3070 1 ใบก็จะมีรายได้อยู่ที่ 2 เหรียญ 2.06 US ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 วันนะครับ ก็ถ้ามีกี่ใบก็คูณเข้าไปเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาขุดเหรียญนี้ดูครับ โอเคครับ เริ่มต้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่เว็บไซต์ของ neoxa.net ครับ ซึ่งเป็นเว็บหลักของเขาเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีพวก white paper อะไรต่างๆนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่ใหม่นะครับ แล้วก็ณช่วงนี้ผมคิดว่าขุดได้แล้ว swap เลยนะครับ หรือขายเลยนะครับ อย่าเก็บไว้เป็น NEOXA นะครับ ก็มันอาจจะวูบวาบนะครับ หรือราคาตกอันนี้เดี๋ยวจะเตรียมตัวกันไม่ทัน แต่ก็ยังเป็นเหรียญทางเลือกอีกหนึ่งเหรียญครับสำหรับคนที่เป็นสายซิ่งนะครับ ก็ในเว็บนี้ก็มีรายละเอียดมากมายครับ เราสามารถที่จะ create กระเป๋านะครับ สร้าง wallet ได้จากที่นี่ด้วยเช่นกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะให้ทุกคนครับมา generate กระเป๋าครับ ที่ตัว exchange นะครับมาที่นี่ครับ trade อ่านว่า trade org ออกเสียงยากมากนะครับ ให้ทุกคนลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง exchange ที่มีเหรียญนี้อยู่นะครับตัดภาพเลยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็วิธีดูเราก็มาดูตรง balance นะครับ แล้วก็กดตรงช่อง search ครับ NEOX จะเป็นชื่อย่อนะครับ แล้วก็กดตรง deposit ตรงนี้ครับดูที่หน้าจอนะ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึง กดที่ deposit ครับ เราจะได้กระเป๋าครับ นี่กระเป๋าเข้ามาแล้ว เรากด copy เก็บไว้นะครับ เก็บไว้บน Notepad ก็ได้ หรือเปิดหน้านี้ค้างไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เราจะขุดที่ pool ไหนดี โอเคครับ ไปนะครับ เราจะมาขุดกัน pool ไหนดี เรามาดูที่ตารางครับ ผมดูอยู่ที่ mining pool stat นะครับ เราจะเห็นว่า เหรียญ NEOXA ครับ ตอนนี้อันดับหนึ่ง ผมขอ reload อีกทีนะ ขุดที่อันดับหนึ่งนะครับ จะเป็น pool นี้ครับ minerpool.org นะครับ น่าสนใจอยู่นะครับ minerpool.org แล้วก็มีอีก 2-3 pool ก็น่าสนใจตามไปครับ แล้วแต่ครับที่จะเลือกอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาให้ทุกคนมาขุดที่ minerpool.org นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าเว็บของ minerpool.org แล้วนะครับ แล้วก็จะ search หาเหรียญ NEOXA มีไหมอยู่หน้าแรกพอดีเลยตรงนี้นะครับ เรากดตรง NEOXA นะครับ ไม่ใช่โซโล่นะครับ มันมี 2 อัน เลือกกดที่ NEOXA เลย ไม่ โอเคครับ แล้วเราก็ เอา หาลิงก์ก่อนนะครับ หาลิงก์ก่อนเพราะว่า ก่อนที่เราจะไป setting ใน Hive OS นะครับ มันจำเป็นจะต้องมีพวกพารามิเตอร์ต่างๆ มีลิงก์ของ pool ด้วยนะครับ อันนี้หาเตรียมไว้ก่อนนะครับ เรามาตรง Connect ตรงนี้ครับ เจอแล้วครับ นี่นี่นี่อยู่นี่หน้านี้ครับ หรือตรงนี้ก็ได้ครับ แปะไว้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเจอแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ ไปที่ Hive OS ครับ นะครับ มาที่ Hive OS แล้ว นะครับ เราจะทำการสร้าง Flight Sheet อ้อขอโทษ สร้าง Wallet ก่อนนะครับจำเป็นนะครับ อันนี้ต้องทำ Wallet ก่อนนะครับ มา ตอนนี้เราจะมาที่ตัว Hive ของเรานะครับ แล้วก็ สร้าง Wallet ครับ กด add wallet นะครับ NEXO มีไหม E X O NEOXA นะ พิมพ์ไปเลยครับ กดเลือกครับ แล้วเราก็เอา wallet ที่เรา gen มาเมื่อสักครู่ครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ copy ไว้แล้วนะ โอเค เรา copy นะครับ copy wallet มาใส่ใน Hive นะครับ ปุ๊บ มาแล้วครับ ตั้งชื่อครับ NEOXA นะครับ แล้วก็กด create เลยครับ Flight Sheet นะครับ แล้วลองเสิร์ชดู N E NEOXA นี่คือตัวที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ กดตรง drop down list ตรงนี้ครับ เราจะเจอ NEOXA ที่เราสร้างไว้นะครับ เป็น wallet Pool เราใส่เป็น configure in miner นะครับ เราจะ set manual ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ T-Rex เป็นตัวขุด T-Rex miner นะครับ แล้วก็กด set up miner config ครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ เราเลือก algorithm เป็น kawpow นะครับ โอเค wallet template นะครับ เราจะใช้ wallet ใส่จุด แล้วก็ worker name ผมตั้งชื่อ worker name ว่า AAA นะครับ ผู้ URL เมื่อสักครู่นี้ที่เราเลือกไว้ นี่ตรงนี้ครับจำได้ใช่ไหมครับที่เว็บ miner pool นะครับ เราเลือกไว้ตรงนี้นะครับ เอาแค่ตรงนี้เลย กด copy นะครับ กลับไปที่ flight sheet นะครับของ Hive OS กดแปะนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งตรงนี้สำคัญมาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีแอนตี้ไวรัสผมใช้แอนตี้ไวรัสของ Kaspersky Internet Security มันจะฟ้องนะครับ ไม่ให้ผม gen เดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนนะครับ NEOXA 111 จะได้ไม่ชนกับตัวอื่น ตอนที่ผม create flight sheet เดี๋ยวดูนะครับ จะมี error เกิดขึ้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมย้าย เนี่ยมี error เกิดขึ้นแล้ว นะครับ อันเนี้ย pool ไม่ได้เสีย แต่เป็นที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ป้องกันการถูก backdoor เลยสักอย่าง ผมจะต้อง ปิดแอนตี้ไวรัสชั่วคราว pause ไว้ก่อนนะครับ pause ไว้ก่อน10นะครับ ผม pause 15 นาที ทีนี้ เมื่อกี้เรายังค้างอยู่ที่หน้าของ Flight Sheet มันยังไม่สำเร็จ เราจะต้องกด นะครับ เราจะต้องกด create flight sheet ก่อน กดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มานี่แหละนะครับ กดดาวไว้ นะครับ ทีนี้ เราจะกลับไปขุดนะครับ ผมจะใช้เครื่องตัวนี้จะมี 3070 Ti อยู่ 1 ใบ นะครับ กด flight sheet นะครับ NEOXA ตัวเนี่ย NEOXA 111 นะครับ กดจรวดเลย ตึ้ง ประมาณนี้ครับทีนี้รอ config นะครับ เมื่อกี้กด antivirus พอกด pause ปั๊บ กล้องตัวเนี้ยกระตุกเลยครับ ก็เลยทำให้ อัดต่ออัดใหม่นะครับ หลังจากที่เราได้ ทำการ กดจรวด นะครับ กดจรวดไปแล้ว ตอนนี้ ขุดแล้วครับ กด reload สักทีหนึ่งนะครับ โดยถ้าใครใช้ 3070 Ti สามารถใช้ overclock ตัวนี้ได้เลย นะครับ core อยู่ที่ 1,200 แล้วก็ mem อยู่ที่ 1,800 นะครับ ดูการกินไฟครับอัลกอริทึม kawpow จะกินไฟนะครับ ก็มี 232 บางทีก็ 250 ถ้าขุด ตัวเหรียญ RVN นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อง ตระเตรียมเรื่องการระบายความร้อนด้วยนะครับ อาจจะติดพัดลมเพิ่มก็ดีครับ ส่วนเรื่องของสายไฟฟ้าก็สำคัญสายปลั๊กก็สำคัญนะครับ อย่าใช้ของราคาถูกควรจะใช้ปลั๊กไฟที่มีระบบ Surge Protection สายหนาๆหน่อยนะครับ ก็จะช่วย คุ้มครองแล้วก็ทำให้อายุการใช้งานของเครื่องขุดได้ มีอายุนานขึ้น ตอนนี้ผมใช้ driver ตัวนี้นะ NVIDIA driver ครับ เป็น N 510.73.05 ถ้าของใคร มีน้อยกว่าเวอร์ชันนี้ หรือมีมากกว่าเวอร์ชันนี้ มากกว่าผมไม่รู้ ผมเคยอัพไปแล้วแรงขุดมันไม่ได้ ผมเลยใช้เวอร์ชันนี้ตลอดนะครับ แต่ถ้าใครใช้เวอร์ชันต่ำกว่านี้อาจจะได้แรงขุดน้อยกว่านี้นะครับยังไงก็อัพขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า1 NEOXA ครับ จะมีราคาเป็นกี่บาทนะครับ ก็ มาที่เว็บของ ตัวนี้ครับ coingecko.com ครับ ก็จะสามารถที่เลือกเหรียญแล้วก็ปรับข้างล่างครับ ปรับตัว currency type ตรงนี้ครับ เป็นราคาเท่าไหร่ก็ได้ที่ผมปรับเป็นเงินบาทนะครับ ถ้าเป็น1 NEOXA เนี่ย จะอยู่ที่ 36 สตางค์ครับนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 100 ล่ะ ก็จะอยู่ที่ 36.21 ก็อยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ทีนี้การที่เราจะดูว่าเหรียญเราขุดได้เท่าไหร่แล้วนะครับ เราจะต้องไปที่ pool นะครับ ก่อนไปที่ pool เรามา Copy ตัว wallet ก่อนนะครับ วิธีง่ายๆครับ ก็มาที่หน้าเครื่องขุดของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็กดที่ Flight Sheet ครับ ข้างล่างนี้เราจะเห็นแล้ว wallet ของเรา Copy เลยครับนะครับเรามาที่ Miner Pool นะครับ ช่องด้านบนครับ เราใส่ตรงช่อง Search ค้นหาตรงนี้ครับ ใส่ wallet เลยครับ แล้วกด enter ครับ เราจะได้หน้าหรือได้ URL ตรงนี้ซึ่งเป็นของเราเองนะครับสำหรับกระเป๋าใบนี้ครับ กระเป๋า NEOXA ครับนะครับตอนนี้ในช่อง balance นะครับ ในช่อง balance เนี่ย ขุดไปแล้ว 97.76 NEOX นะครับ ที่ยังไม่จ่ายและกำลังจะจ่าย เพราะว่าผมกดขั้นต่ำไปที่ 100 นะครับ แล้วก็มี pending อยู่อีก 45 นะครับ เราสามารถที่จะได้รับเงินทันทีที่มันจะวิ่งกลับมาที่ทางนี้ครับ ที่ Trade Org ตัวนี้ครับ เป็นบัญชีของเรานะครับ ซึ่งเราเปิดไว้นะครับ มีเหรียญเขามีอยู่ที่นี่ที่เท่านั้นนะครับ ก็แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องค่อยๆศึกษาเนื่องจากว่าเป็นที่ใหม่นะครับ เป็นเหรียญทางเลือกในการขุดนะครับโอเค ทีนี้หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ผมอยากจะเปลี่ยนขั้นต่ำตรงนี้ครับ minimum payout ให้มากกว่า 100 หรือน้อยกว่า 100 ได้ไหม สามารถทำได้ครับ กดตรง change ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลื่อนสไลด์เลยนะครับ เลื่อนสไลด์ไปยังจำนวนหรือใส่ตัวเลขไปเลยนะครับ กด save นะครับ แล้วเขาจะบันทึกข้อมูลไว้ให้แค่นี้เองครับ ส่วนใครที่อยากจะใส่ password นะครับ ก็จะต้องย้อนกลับไปเพิ่มเติมเลยครับ ไปที่ตัว Flight Sheet ครับ จะต้องมากดตรงนี้ครับ edit นะครับ แล้วก็ set up miner config อีกรอบหนึ่งใส่ password ตรงนี้ครับ 1 2 3 4 หรือ 5 หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนตัว แล้วก็กด save change apply change ตรงนี้นะครับ กด apply change ออกไป แล้วเราใส่ password เดียวกันตรงนี้นะครับ แล้วกด save มันถึงจะบันทึกให้นะครับ โอเค ผมออกจากตรงนี้ก่อน นะครับ เราก็สามารถดูได้เลยนะครับตรงนี้ว่าเราได้เท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ก็ใกล้จะจ่าย minimum แล้วครับที่ 100 NEOXA นะครับ แล้วก็โดยหลักการง่ายๆครับ ผมขอสรุปก่อนว่า ตัวเหรียญนี้เหรียญ NEOXA นี่ก็เป็นเหรียญทางเลือกนะครับ เนื่องจากว่าผมดูจากการ gen ความคุ้มค่าในการขุดที่เหรียญการ์ดจอ 3070 Ti 1 ใบนะครับ calculate ออกมาแล้ว NEOXA อยู่อันดับ 1 ethereum อยู่อันดับ 2 นะครับ หลังจากนี้ไปแล้วถ้า ethereum ขุดไม่ได้ เราจะไม่เห็นอันนี้แล้วนะครับ ส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่ในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วเหรียญนี้ครับก็เป็นเหรียญที่ขุดได้แล้วแนะนำครับ อย่าเพิ่งทิ้งไว้ใน wallet นานนะครับ เผื่อบางทีราคาเหรียญมันร่วงนะครับ วันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน ขุดได้ก็ swap เลยครับ อาจจะ swap เป็นเหรียญอื่นๆ เช่น USDT หรือ swap เป็น ethereum ไปเลย อันนี้ก็ทำได้นะครับ ถ้าราคา ethereum มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำให้เราก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการ swap เหรียญไป เก็งกำไรหรือลงทุนตรงนั้นได้เช่นกันครับ โอเคฮะ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับแอนตี้ไวรัสที่ควรจะมีติดเครื่องด้วยนะครับ ผมใช้ Kaspersky Internet Security มา 7 ปีแล้วนะครับ ก็ทำให้เครื่องเราปลอดภัยจาก กลุ่มหรือ malware หรือพวก phishing นะครับ ที่ส่งอีเมลมาหาเราบางทีโดนคอมพิวเตอร์เราเนี่ย เป็นตัวที่ส่งรหัสหรือล็อกอินไปให้พวกขโมยนะครับ สามารถที่จะเข้ามายัง wallet ของเราได้ก็อันตรายนะครับ ยังไงก็ควรจะมีไว้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ